คณะผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด
ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านโพนาดี ตำบลหนองผืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ผู้บริหารส่วนราชการอำเภอเขาวง
นางวราภรณ์ โอสถาพันธ์ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น จำกัด พันเอกมิตรประชา รู้เจน สัสดี จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และพนักงานนำเสื้อกันหนาวในโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว ต่อเนื่องเป็นปีที่ 22 จำนวน 1,250 ชุด มอบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมกับอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่ จากนั้นเดินทางไปที่หอประชุมโรงเรียนบ้านห้วยแดง อำเภอกุชินารายณ์ นำเสื้อกันหนาวอีกจำนวน 1,250 ชุด ไปมอบให้กับประชาชนและนักเรียนในอำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนางวราภรณ์ โอสถาพันธ์ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น จำกัดกล่าวว่า สำหรับโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาวเป็นการตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยหนาว ซึ่งได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 22 โดยในปีนี้สยามคูโบต้าได้แบ่งปันความอบอุ่นผ่านเสื้อกันหนาวไปยังพี่น้องประชาชน เยาวชน และเกษตรกรที่ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพในช่วงที่อากาศหนาวเย็นในพื้นที่ภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์และบุรีรัมย์จำนวน 2,500 ตัว รวมทั้งสิ้นจำนวน 10,000 ตัว โดยได้ร่วมกับกองทัพบกซึ่งเป็นหน่วยงานให้ความสำคัญต่อการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ พร้อมดำเนินการจัดกิจกรรมตามแนวทางและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด